สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่าวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ นะครับนี่ครับวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง ครับผมเวลาตลาดปิด สิบหกจุดสี่ห้า นะครับเราตั้งไปเลยนะครับ สิบหกจุดสี่ห้า โดยเฉลี่ยนะครับมันอาจจะออกไป ห้าสิบห้า หรือไป ห้าสิบ หรือน้อยกว่านิดนึงไม่มีผลครับไม่เป็นไรนะครับเพราะเราดูที่ดาวจันทร์ตรงนี้ครับดาวจันทร์ตรงนี้เห็นไหมครับมันเคลื่อนตัวจากตรงตรงเดือนหนึ่งเนี่ยมันข้ามมา สิบสาม องศามันข้ามมานี่ครับมันเข้ามาอยู่ในอาณาเขตของเนี่ยครับเรือนชะตาที่สองเรือนชะตาที่สองเนี่ยมันจะมีอาณาเขตเนี่ยครับเส้นของมันอยู่นี่เนี่ยครับเส้นแบ่งเรือนชะตาอยู่นี่ครับผมเนี่ยครับเดือนสองเพราะงั้นเนี่ยดัชนีของ SET Index หรือตลาดหุ้นไทยในวันนี้นี่ครับลบไป เก้าจุดศูนย์ห้า จุดดัชนีปิดที่ หนึ่งหกสองหกจุดสองสาม นะครับเนี่ยครับอยู่ในแดนลบนะครับเฮ้ยบอกว่า ถ้างั้นเราเปิดออเดอร์เล่นลง ก็ได้ครับผมเก้าจุดนะครับบอกเล่นจุดละพันก็อ่ะวันนี้เราได้ละ เก้าพัน นะครับผม เก้าพัน บาทนะครับเราบอกว่าเฮ้ยเล่นเล่นจุดละ สองพัน เล่นจุดละหมื่น เก้าหมื่น บาทครับผมเนี่ยครับเนี่ยครับดาวจันทร์เนี่ยครับดาวจันทร์อยู่เรือนสองแล้ว วันต่อๆไปเราก็สามารถที่จะใช้สมาสมาร์ทโฟนของเราดูได้ครับท่านว่างๆท่านก็ดูกันเข้าไปเนี่ยครับเนี่ยครับก็ดูกันเข้าไปเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนนะผมพอดีอันเนี้ยครับเราสามารถที่จะเข้าไปเปลี่ยนหน้าจอได้ไอ้ไปเปลี่ยนวันที่ได้ครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเนี่ยครับเราก็เข้าไปเปลี่ยนวันที่แค่นั้นเองครับผมเนี่ยครับเห็นไหมครับเราเข้าไปเปลี่ยนวันที่เนี่ยครับเราไปเข้าไปเปลี่ยนวันที่การใช้งานของมันเนี่ยครับ เนี่ยครับการใช้งานของมันเมนูเมนูอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับมีโปรเปลี่ยนวันท่งวันที่แค่นั้นครับผม เดี๋ยวนี้มันง่ายเดี๋ยวนี้มันง่ายครับสมัยตอนสอนเมื่อ ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ยเราใช้กระดานจานจากราศีนะครับมานั่งหมุนไปหมุนมาครับ เนี่ยครับเราใช้กระดานจานจากราศีนะครับมานั่งหมุนไปหมุนมาต้องคำนวณนะครับตำแหน่งดวงดาวต่างๆต้องคำนวณมือคำนวณโอ้โหใช้ความคิดเยอะนะครับนะครับยิ่งย้อนกลับไป ยี่สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ย โบราณกว่านี้อีกนะครับโบราณกว่านี้อีกนะครับสมาร์ทโฟนไม่มีแน่นอน ยี่สิบแปด ปีแล้ว โอ้โหอะไรต่างๆเนี่ยแต่อย่างว่าครับผมจบมาได้ประกาศนียบัตรจาก Hamburger Schule ครับนักโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับอ่านะครับแล้วก็เรียนรู้วิชาดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะครับจากปฏิทินดาราศาสตร์ที่ผมได้ให้ทุกท่านชมในคลิปที่ผ่านมานะครับแล้วก็จนมาถึงวันนี้ครับก็สอนมา ประสบการณ์ในตลาดหุ้นเนี่ยยี่สิบ ปีแล้วครับผมทั้งหุ้นไทยทั่วโลกครับผมนะครับเราก็เอามาใช้ประโยชน์จากจากจากการที่ดูตำแหน่งดวงดาวนะครับสถิติศาสตร์นะครับบวก หลักวิชาการตำแหน่งดวงดาวที่แม่นยำจากองค์การนาซาเราก็ล่วงรู้แล้วว่าดัชนีจะมีทาง เป็นไปในทิศทางไหนนะครับเราก็สบายสามารถที่จะลงทุนกับมันวอลลุ่มเนี่ยครับเมื่อวาน หกหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบสาม ล้านบาทวอลลุ่มขนาดนี้ มันเหมือนกับเป็นการตลาดหุ้นเนี่ยมันเหมือนเป็นการค้าการค้าของที่ที่หนึ่งถ้าท่านบอกไปไปวันนี้ไปห้างโอ้โหห้างมันเงียบน่าดูเลยบนถนนก็เงียบตลาดนัดก็เงียบโต้รุ่งก็เงียบ ทุกตลาดเศรษฐกิจตอนนี้มันเงียบมันเงียบมันมันเป็นช่วงที่มันมันเหมือนว่ามันมันล่มสลายลงมาเพราะงั้นเราบอกเราจะเข้าสู่ธุรกิจนี้ก็เงียบตรงนั้นก็เงียบแต่ตลาดหุ้น ไม่มีวันเงียบไม่มีวันเงียบเม็ดเงินเนี่ยของคนที่รวบรวมจากเอ่อเขาเรียกประสบความสำเร็จในชีวิตก็มาเล่นหุ้นนะครับบริษัทที่ประสบความสำเร็จก็จดทะเบียนเข้าไปเป็นมหาชนคนที่มีเงินมากมายลูกเจ้าสัวลูกอะไรต่างๆหรือเฒ่าแก่ที่ค้าขายมาตลอดชีวิตสมพงษ์สำเพ็งเยาวราชพอมีเงินก็มาเล่นหุ้นใช่ไหมครับคนที่เล่นหุ้นคือคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เอาเงินที่เหลือเอาเงินที่มากมายมหาศาลมาเล่นหุ้นเพราะงั้นตลาดหุ้นเนี่ยมันเป็นที่รวบรวม ของเม็ดเงินอภิมหาศาลพอเรามีความรู้เราก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นไปกอบโกยหรือไป ได้มาจะทำกำไรรายวันรายสัปดาห์รายเดือนอ่ารายปีหรือจะรายชั่วโมงหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับแต่ต้องมีความรู้ครับผมต้องมีความรู้สมัครเรียนกันเข้ามาได้ครับผมนะครับถ้าเป็นเรียนออนไลน์ก็สมัครเรียนกันได้นะครับจันทร์ถึงศุกร์มาเรียนที่ บ้านผมเมืองผมจังหวัดผมกาญจนบุรีก็ได้ผมเป็นคนฝั่งธนนะครับผมเป็นคนวงเวียนใหญ่นะครับบ้านผมบ้านเดิมก็อยู่ที่วงเวียนใหญ่นะครับอยู่วงเวียนใหญ่เกิดอยู่ที่นั่นแหละครับจบวัดนวลนรดิศแล้วไปศึกษาต่อที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับทีนี้เนี่ยก็ได้ อยู่ในวงการนี้มานะครับแล้วเอาขนเงินขนทองก็ได้เงินได้ทองมาปลูกบ้านอยู่ที่เมืองกาญครับมาอยู่ที่เมืองกาญประมาณ สิบสี่ สิบห้า ปีแล้วนะครับก็มาปลูกอยู่ที่นี่แล้วก็ไปมาระหว่างกรุงเทพกับกาญจนบุรีเพราะงั้นที่กาญจนบุรีเนี่ยมันจะมีร้านอาหารร้านกาแฟชั้นนำนั่งสบายจันทร์ถึงศุกร์มาหาผมที่บ้านได้ถ้าเสาร์อาทิตย์ ผมไปกรุงเทพไปเที่ยวหาพ่อหาแม่อยู่แล้วนะครับก็ไปเที่ยวอยู่แล้วก็ไปเรียนไปสอนกันที่นั่นหรือจะเรียนออนไลน์ด้วยเรียน